นี่ โดด ulti เรียบร้อยเลยครับฟูรูกราฟ แกนั้นได้ตายไปแล้วเจ้าแก อ๋อพลังบีม เยอะปิ้วแย่สิ อ้าวคอมค้างไหม <laughs> นึกว่าคอมค้างมาเถอะหากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาวัยรุ่นดูไบวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ประจนภัยนะครับ อันนี้เป็นเกมมือถือนะท่านผู้ชมนะ ก็ มีให้เล่นทั้ง iOS Android และคอมพิวเตอร์ PC นะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเจ้าตัวนี้กันเลยเป็น ควีนนะท่านผู้ชมนะควีนภัยพิบัติแห่งโรคระบาดนะครับของเป็นลูกน้องไคโดนะท่านผู้ชมนะต้องบอกงี้ <coughs> มาว่ะคนดู <coughs> เอ้ย <coughs> ไอช่วงนี้ไอนะครับ อากาศเปลี่ยนนะครับมาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับน้องๆเอ้ยหล่อเท่เลยท่อเลยนะฮะอันนี้ตัวนี้ผมเพิ่งสุ่มมาได้นะท่านผู้ชม ก็ลองไปหาสุ่มกันได้นะครับ ก็ตัวนี้มันมีแค่ช่วงเวลาไม่กี่ช่วงนะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากจะสุ่มมาใช้งานจริงก็ได้นะครับ ตัวนี้อันนี้ผมสุ่มมาได้ประมาณ 85 ใบนะครับเป็นลูกน้องไคโดนะท่านผู้ชมนะ สายโลเกียใช่ไหมคนดูโลเกียนะท่านผู้ชมนะมาว่าคนดูล่อที่เล่ท่อเลยนะครับเดี๋ยวจะมาลุยกันเลยนะฮะเราจะมาเล่นให้ดูแล้วกันสำหรับเจ้าตัวนี้ควีนแห่งภัยพิบัติแห่งโรคระบาดนะฮะท่านผู้ชมนะ อย่างแรกเราจะไปลงไปเล่นภารกิจเสริมรายวันเราก่อนนะครับมันจะได้เรียนรู้ skill เราก่อนนะท่านผู้ชมนะไปเลยสิกุ้ย ลุยครับ บอกเลยว่าอ้วนๆบึ้มๆคลือ sorry แต่เธอไปทำให้แฟนใครมารู้สึกดีก็โทษที นี่ลง skill แรกก่อน beam ครับ สวยครับ เอ้ยตัวนี้น่าจะแบบสายนั่นน่ะ damage น่าจะแรงอยู่นะท่านผู้ชมนะ สายแบบ PVE นะท่านผู้ชม หน้าปั้นอยู่นะตัวนี้ น่าจะโหดอยู่ เอาเว้ยเอาเว้ยโตรกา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 โตรไอ้กว่าตุ้งตูดูตุนตุนตุนดูดูดูไปลุยฮะ Yeah come on it's baby นี่มาแล้วครับ บีมบีมสวยครับโอ้โหโหดจัด หวาดโอ้โหโคตรตึง นี่มันแปลงร่างเป็นสาย โลเกียได้นะผู้ชมนะโลเกียนี่คือสายสายโซออนหรือโลเกียวะคนดู โซออนนี่เป็นสัตว์เผ่าพันธุ์มายาพันธุ์มายาหรือเปล่าไม่รู้นะคนดูใครรู้บอกทีนะเป็นโลเกียหรือ <laughs> โซออนนะ โลเกียน่าจะเป็นสายนั่นหรือเปล่า นี่คนดูเดี๋ยวผมมาสุ่มอันนี้ก่อนสักตัวหนึ่งใบหนึ่ง สุ่มลูฟี่ เย้ วันละใบสองใบ มาเลยครับทีนี้ผมจะไปลง PVP สักหน่อยนะ ลุย เอาว่ะเอาว่ะ มาลุยครับ เอาดิ นี่ยิงก่อนครับ โอ้ยโอ้โหโดนแล้ว นี่ อุ้ย โดนปูกราฟอย่างนั้นเหรอ ปูกราฟอย่างนั้นเหรอ ปูกราฟอย่างนั้นเหรอโอ้โห สวยครับ นี่ บีมครับอ๋อมันเป็นสายนี่ท่านผู้ชมสายโซออนถูกแล้วสายโซออนคือสายแบบสัตว์พันธุ์มายาอะไรพวกนี้นะ นี่อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะ ยิง สวยโดนครับ skill 3นี่แน่ นี่แน่เอาสิ โดน ชนเนี่ยครับสวยดับเครื่องชน เจมี่แท็ก ยิง บีมสวยครับโอ้โหโจมตีไกลมากนะแต่ตัวมันใหญ่นะครับมันเคลื่อนที่ช้านะ นี่ โดน ulti เรียบร้อยเลยครับฟูรูกราฟ แกนั้นได้ตายไปแล้วเจ้าแก อ๋อ พลังบีมเยอะปิ้วแย่สิ อ้าวคอมค้างไหม <laughs> นึกว่าคอมค้างมาเถอะ เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดมาดิ skill 2แบบ skill 2มันจะติดตัวแดงนะคือแบบว่าการอะไรนี่ได้การพวกแบบ พวก skill สวนกลับมาได้นะท่านผู้ชมนะ skill 2นะครับ แต่ skill อื่นนี่ไม่มีนะ การติดตัวแดงเนี่ยเห็นไหมผมจะกด skill 2ติดตัวแดงบัวอย่างงี้ แต่ว่าโจมตีไกลอยู่นะคนดู นี่ แต่สวนยากนะครับคนดูผมบอกเลย นี่ สายนี้แบบโหดจัดเลยโดน skill 3ยิงครับสวย ยิง beam โอ้มีแต่ปืนนะท่านผู้ชมนะ แต่โดนซันจิเตะหมอบมาแล้วบอกเลย หวด โดนอยู่โดนอยู่ นี่โดนครับเอมีแท็ก นี่อุ้ย เอาอ่ะ นี่สวยครับเรียบร้อย อย่างตรึงอย่างตรึง โกตรีโกตรึงเนี่ยไม่ตึงนี่ไง ปั๊บนี่สวย นี่แน่ นี่แน่บีม หวดครับสวย ได้อยู่ได้อยู่ เอาดิ เอมีแจก โอ้ย โดนช็อตเลย นี่เป็นไงล่ะกวาดกวาด โดนโดนบอกเลยรัวๆนี่ นี่เฮ้ย ยิงบีมยิงบีม เสียเลย สวยตีธรรมดาไปก่อนนะคนดู เอาดิเอาดิ สตอรี่ที่เธอไปทำให้แฟนใครโดนหวดครับเรียบร้อยอย่างนั้นนี่ ยิง ว้าโอ้ยเอาเราแตกแทน <laughs> บ้ากะ ไม่เป็นเราที่แตก ย่อโดนครับหมัดนี้บอกเลยตุยแน่นอน อย่าลีลาดีแอค เอาเว้ยเอาเว้ยอย่างตึงเนี่ย ตัวเราโหดอยู่นะคนดูผมบอกเลย กดต่อกดต่อ กดต่อไม่รอแล้วนะ เย้ มาเว้ย หวดครับสวยโดน โดนครับ นี่อันนี้เจอคนนะนี่รอบนี้คนดู ผมบอกเลย โดนยิงสวยครับ โดนโดนโดน นี่ นี่สวย นี่โดนโดนโอ้โหโหดจัดควีนแล้วนี่ โดนครับปิ้ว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  มันแปลงร่างเป็น Gear Four พอดี Gear Four เตะครับเฮ้ยเตะ โอ้โหเฮ้ยทำไมลง ulti ได้เลยนะ <laughs> อ้าวพี่เกินไปเปล่าโอ้โห หมัดของกันดิวโอ โอ้โหควีนเราเกือบหมอบแล้วคนดูผมบอกเลย นี่โอ้โห ตัวเรามันใหญ่มันคุมยากนะคนดูนะโอ้เรียบร้อยอย่างนี้ <laughs> จะมาโชว์ควีนนิดหน่อยเจอคนเข้าไปนี่ถึงกับร่วงเลยนะ มาเว้ย โชว์เกสตอ นี่เลยครับสวย โดนครับ นี่เอาสิ เรียบร้อยครับคนดู ได้แรกได้แรก ได้แรกอยู่ได้แรกอยู่ โดน โดนสวย เป็นไงนะ ติดมือติดมือก่อน สวยครับนี่เนี่ยเอาดิเคาน์เตอร์ได้ว่ะโทษทีครับเพื่อน เคาน์เตอร์ได้ว่ะเคาน์เตอร์ได้ว่ะ อุ้ย เปม โดน นี่เนี่ย สวยครับสวยครับ เอ้ยกำลังจะเอมีอันแท็ก โอ้ย ผมแตกได้เลยนี่คนดูผมโดนชุดนี้ ผมบอกเลย ไหวครับนี่แน่ นี่แน่ เว้ยกำลังจะลงอันตีเลย จะโชว์เทพลงอันตีสักหน่อย แบม สวยครับ นี่เนี่ยครับสวยเอาไปคืน เอาไปคืน โดน บากายโล นี่เนี่ยครับสวยโอ้ยมันกดแบบตัวเราตื่นมาปุ๊บมันกดเลยนะท่านผู้ชมนะนี่เป็นงานมาเฮ้ย เอาจัดเอาจัด นี่ครับสวย เฮ้ยโอ้โหโดนแล้วคนดูขี่ไปก่อน โดนจะหนีไปไหนนะ โอ้มือไวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาเรื่องจัดคนดู เฮ้ย โดน เรียบร้อยครับ อย่า บอกเลยว่าอย่า โคตรีโคตรึงคนดู เฮ้ยเราไปเล่นไต่แรงลองเอาควีนไปลงมันกว่านะเอ้ยแต่ไม่ได้ว่ะคนดูมันแรงมันตึงโพด แรงมันตึงผมเอาควีนลงไปผมกลัวแตกนะ จริงๆพูดจากใจ แรงมันตึงนะครับท่านผู้ชม เอาลงไปมั่วตัวมั่วตัวไม่ได้นะแตกนะ เอาละ ลุยฮะสโตมาสโตมาสโต ตุ้ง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  โอ้ยเจอกันอีกแล้ว ตัวเดิมเปล่าวะ ลูฟี่นี่ตัวแบบคนเล่นเยอะอยู่เหมือนกันนะนี่คนดูผมบอกเลย นี่นะครับสวย ยิงสวยโอ้ สวย นี่เนี่ยครับเรียบร้อย สวย ยิง เอมีแท็ก ปัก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  หวดก่อนครับเรียบร้อยอย่างนี้โดนอุ้ยกำลังจะ skill 3เลย สวยครับ บีม โอ้โดนกริโอไคโอ มันมีฮาคินะลูฟี่ตัวเนี้ยฮาคิแบบสังเกตแบบโคตรสุดยอดอะบอกเลย แปลงร่างมาแล้วเหรอแปลงร่างมาแล้วเหรอนี่ นี่เป็นไงนะ <laughs> แปลงร่างมาแล้วเหรอ เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย ปั๊บ นี่โดนสวยครับ โดนยิงไปก่อนสวย นี่เนี่ยครับสวย โดน ว้า อุ้ย นี่ครับเตะ นี่อุ้ยโหหันมาไม่ทันคนดูตัวมันใหญ่โพด เวลายิงนี่ท่าเมื่อกี้มันต้องหันเลยนะต้องควบคุมทิศทางการยิงเลยนะเหมือนลูฟี่อะคนดูเมื่อกี้ แบมแบม แบม บอกเลยตุยโดนชุดนี้ โดน นี่แน่ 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 นี่แน่โดนชุดนี้ อย่าได้อย่าได้โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ เรามาโชว์ตัวควีนแห่งโรคระบาดไปแล้วนะท่านผู้ชมนะก็ไปโหลดเกมนี้มาเล่นกันได้นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากจะโหลดเกมนี้มาลองเล่นดูนะครับเนาะ สำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูโคตรตึง